อดูจะต้องออกมาทุกแบบปีใหม่เออมีคนมาเขาทำนายว่ากี้อ่ะดวงเนื้อคู่จะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว
ทำนายทายทักดวงมี
หรือไม่ก็จะ
ค่ะ
คนเก่า
เป็นคนเก่ากลับมายุ่งเกี่ยวกับเราอีกเรายังไงบ้างกับคำทำนาย
อืมฮึ อือฮึ เอ่อคำทำนายเหรอคะก็ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ดีๆอะเนาะเราก็คงจะแบบถ้าสิ่งดีนะแบบไอ้รายละเอียดหรือสิ่งดีเราก็รับไว้แหละค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ต้องนำมาดูแล้วก็นำมาแก้ไขว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปนะในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเชื่อ
เหรอคะก็คือหมอดูทุกคนก็มีมีมีศาสตร์มีมี หลักการดูที่แตกแตกต่างกันเราก็เราก็รับฟังอ่ะแล้วก็แล้วก็ดูซะว่าเออเฮ้ยอันไหนที่มันไม่จริงหรือว่าอันไหนดีหรือไม่ดีเราก็ลองปรับเปลี่ยนแล้วก็ดูดูเอาเอาสิ่งที่ดีๆมาละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีไปแก้ดวงแก้เคล็ดอะไรไหมคะ
เออสำหรับกี้อะคะปีนี้ก็ไม่ถ้าถ้าถ้าตามดวงรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะก็เอ่อทำทำทำตามปกติก็ไม่ไม่ได้ไม่ชงอะไรมากค่ะ
อืมกับการที่จะมีแบบผู้ชายเข้ามานี่เราต้องแบบสกรีนเป็นพิเศษก่อนไหมเพราะว่าดวงเหมือนแบบว่าเฮ้ยคนมีเจ้าของอีกแล้ว
จริงๆก็ปิดประตูอะค่ะไม่อยากเปิดหัวปิดแล้วปิดแล้วปิดเลยไม่ไม่ไม่ตอนนี้ช่วงนี้ทำงานแล้วก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะแล้วก็ดูอยู่กับครอบครัวก็คงจะไม่มีอะไรที่แบบ
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องอย่างเงี้ย
ก็คือว่าเราพักเรื่องความรักยาวเลย
พักค่ะพัก
อืม
พัก
เพราะอะไรคะที่ผ่านมามันเหนื่อยเหลือเกินมันโดน
ก็ จริงๆแล้วถ้าเกิดมีมีมีอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนๆแค่นี้เราเราตอนนี้เรามีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเป็นว่าคนที่เข้ามาหากี้จะต้องเป็นคนประมาณไหนดีกว่ากี้ถึงจะยอมคุยเป็นเพื่อนก่อน
อ่าก็ตอนนี้ไม่รู้ <laughs> แบบไหนแต่ว่ารู้แต่ว่า ปัจจุบันและเอ่ออันอาทิตย์หน้าว่าจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นหรือมีอะไรอะค่ะรู้แต่ว่าวันนี้เราเราเราทำงานเราเราตั้งใจทำงาน
เหมือนเข็ดกับที่ผ่านผ่านมาก็เลยปิดไปเลยดีกว่า
แล้วแล้ว
ไม่อะค่ะรู้สึกว่าแบบ อยู่อย่างนี้ดีกว่าเนาะแบบสบายใจละอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
และรักครั้งใหม่นี้ถ้าเกิด
อะไรนะคะ ก็จริงๆก็ทุกคนก็มีทักกันแตกต่างกันไปใช่ป่ะหนูก็มีต้องมีเรื่องความรักบ้างแหละใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องงานอะไรเงี้ยมันไม่พ้นสองสามเรื่องเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ